Toyota Fortuner ครับ คันนี้เพิ่งหลุดจองเลขไมล์แค่ 40,000 เท่านั้น คุณลูกค้าท่านใดที่มองหารถครอบครัวกลับบ้านปีใหม่นี้นะครับ คันนี้ตัว 2.8 ขับเคลื่อน 2 ล้อ ราคาหายจากป้ายแดงไปประมาณ 900,000 ไมล์ 44,000 โลครับ และชุดแต่งแน่น ๆ แบบนี้ มีในเรื่องของตัวเบ้ามือจับนะครับ กันสาดมีให้รอบคัน ภายในอย่างแจ่มเลยนะ ใครสนใจใครหาอยู่ดูรายละเอียดในคลิปเต็มนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถ Fortuner MU-X มือ 2 ครับคุณลูกค้า ผมมีรถหลุดจองครับคุณลูกค้ามานำเสนอคุณลูกค้าเลยนะครับ ตัวนี้ได้เป็น Fortuner TRD Sportivo ครับ ได้เป็น 2.8 ขับเคลื่อน 2 ล้อ เลขไมล์แค่ 40,000 เท่านั้นเองครับ คุณลูกค้าครับ คันนี้ได้รถปี 2019 ใครที่ยังไม่มีรถกลับบ้านต่างจังหวัดและกำลังหารถอยู่นะครับ คันนี้หลุดจองมาไมล์40,000 ราคาเปิดขายเนี่ยหายจากป้ายแดงไปแล้ว 900,000นะฮะ ได้เป็นสีขาวมุกหลังคาดำ Black Top จะบอกว่าท็อปสุดตารางนะครับ ก็ได้เลยนะ แต่ว่าเป็นแค่ขับ 2 เท่านั้นเองนะครับ ป้ายแดงขายอยู่ประมาณ1.7 ล้านนะ แต่เพชรยนต์ตั้งขายไม่ถึงล้านแล้วนะครับ ได้เป็นขาวมุกหลังคาสีดำกระจังหน้า TRD Sportivo ของแท้เลยนะครับ โคมไฟสวยนะครับ และที่สำคัญนะรถเพชรยนต์คัดเกรดครับ ซื้อรถมือ 2 ทั้งทีซื้อกับเซลล์ที่ดูรถเป็นนะฮะคุณลูกค้าจะใช้งานรถได้อีกเป็น 10 ปี แล้วก็ซื้อกับเต็นท์ที่มีมาตรฐานอย่างเต็นท์เพชรยนต์ครับ คุณลูกค้าครับ ดอกเบี้ยพิเศษตอนนี้ฮะเริ่มต้น 2.09%ครับนะฮะสูงสุดอยู่ที่ 3.89 เท่านั้น เฉพาะเรทปีนี้เท่านั้นนะฮะคุณลูกค้าครับถ้าอยากได้รถมือ 2 ไว้ใช้งานสักคันนะฮะเพชรยนต์ตอบโจทย์สุดๆเลยนะฮะและเซลล์ที่นี่นะครับมี 40 ท่านนะครับถ้าเกิดว่าพี่ชอบรถคันนี้แล้วนะครับถ้าชอบไว้จองไว้มาดูรถนะฮะมาทดลองขับไม่ชอบไม่เป็นไรผมคืนจองให้ภายในวันนั้นเลย แต่ถ้าชอบครับจัดไฟแนนซ์ไปต่อนะครับหรือถ้าเกิดว่าซื้อสดก็รับรถกลับบ้านได้เลยนะสำหรับตัวนี้พร้อมส่งมอบแล้วนะครับหลุดจองมาสดๆร้อนๆฮะทีมงานผมเนี่ยโอ้โหเราจองเข้ามาเนาะแล้วตอนนี้ก็คือเหมือนติดต่อลูกค้าไม่ได้นะครับคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากจะรับคันนี้ไปใช้งานรีบโทรหาผมครับยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะครับ Fortuner 2.8 TRD Sportivo ขับเคลื่อน 2 ล้อคันนี้นะครับได้ชุดแต่งเต็มมาให้นะฮะกันทรงกันสาดมีให้ครบนะฮะและที่สำคัญครับคุณลูกค้า ตัวนี้ได้กระจังหน้าแบบTRD มาให้แล้วโลโก้ 2.8 นะครับ มีพวกสเกิร์ตนะฮะของ TRD แท้นะครับ และที่สำคัญตกแต่งพวกชุดคิ้วต่างๆ มาให้รอบคันโลโก้ TRD ชัดเจนแบบนี้ คุณลูกค้าท่านใดอยากได้คันนี้ไปใช้งานครับ เปิดราคาให้ครับอยู่ที่ 939,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ 939,000 คุณลูกค้าครับ คันนี้ฟรีดาวน์จะผ่อนเพียง 15,900 บาทเท่านั้นนะฮะได้เป็นสีขาวและได้เป็นตัวท็อปนะฮะพ่นกันสนิมมาให้ครบเรียบร้อยแล้วนะฮะไม่ต้องห่วงนะครับคันนี้สวยมากนะครับคุณลูกค้าท่านใดที่อยากได้นะ ผมจะรีวิวแบบเรียวๆครับไม่มีตัดต่อแน่นอนครับจะใส่แค่เบอร์โทรด้านล่างนะครับเพื่อเป็นช่องทางให้ทางคุณลูกค้าติดต่อหาผมได้ <coughs> ขออภัยนะครับ อ่ะแล้วก็นะครับ ผมรีวิวแบบ real ๆเนาะไม่มีตัดต่อจะตัดต่อก็ต่อเมื่อตอนเปิดฝากระโปรงหน้าเท่านั้นนะฮะเพราะว่าผมรีวิวคนเดียว ผมไม่ได้ยก ผมไม่มีใครยกฝากระโปรงหน้าให้ ผมรีวิวขายรถนะฮะขายแบบเป็นกันเองเลยนะครับ และที่สำคัญมีการรับประกัน warranty ตัวรถให้นะครับประกันเครื่องเกียร์มีให้นะฮะแล้วก็รับประกันโครงสร้างครับถ้าเกิดว่าตรวจพบเจอชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะครับผมรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะฮะใครที่ติดตามผมอยู่แล้วนะครับ ผมรีวิวรถแบบ real ๆมีตำหนิตรงไหนผมแจ้งตามความเป็นจริงนะครับ ส่วนคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ผมปานเพชรยนต์นะฮะที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์ครับมีประสบการณ์ขายมามากกว่า 8 ปีนะครับผ่านการอบรม SSI Walking Step TSC จาก Toyota ครับโอโมเตนาชิ ทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นจาก Isuzu ถ้าคุณลูกค้าอยากได้ความมั่นใจในรถมือสองคุณลูกค้านะครับหยิบมือถือขึ้นมาครับกดเบอร์ 0825713369 รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับคุณลูกค้ามาดูรายละเอียดตัวรถกันนะครับในเรื่องของเหลี่ยมสันคมฝากระโปรงต่างๆ layer ต่างๆ ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มสีบางเดิมนะครับโลโก้ Fortuner นะครับด้านหน้าโลโก้ TRD ครบเซตนะฮะทะเบียน 3964 ทะเบียนสวยด้วยนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนโคมไฟใสปิ๊งนะครับเป็นไฟ bi-beam LED นะฮะนี่ใสเลยนะครับมีไฟ daytime อยู่ในโคมนะฮะและที่สำคัญมีไฟตัดหมอกคู่หน้าให้แล้วจุดเชื่อมต่อด้านข้างนะครับกิ๊บไม่เคยถอดครับคุณลูกค้าคันนี้จะเป็นไม่อ้าเห็นไหมไม่อ้าออกเลยนะครับโป่งซุ้มล้อคิ้วซุ้มล้อเหลี่ยมสันคมตัวรถไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มล้อแม็กเป็น two-tone ปัดเงานะครับโลโก้ TRD ไม่มีรอยปีนฟุตบาทมานะครับคุณลูกค้าครับยางตัวเนี้ยยางติดรถเนี่ยเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะฮะคันนี้ก็คือพร้อมใช้แล้วนะครับยางติดรถมานะครับในเรื่องของกระจกบานหน้าครับคุณลูกค้าถ้าเกิดชนมานะฮะจะไม่มีคำว่าโลถ้าเกิดว่าเปลี่ยนมานะครับปกติแล้วการเปลี่ยนกระจกหน้ามี 2 กรณีด้วยกันนะมี1มีน้อยครับถ้าเกิดเข้าศูนย์บริการเป็นประจำนะฮะเขาจะไม่ซ่อมเขาจะเปลี่ยนให้เลย อันนี้โลโก้แท้ไม่เคยเปลี่ยนนะครับแล้วก็กระจกมองข้างครับปรับพับเก็บไฟฟ้าองศาไฟฟ้าปรับไฟเลี้ยวมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับไม่แตกแล้วก็มีในเรื่องของกันสาดมาให้แล้วรอบคันแบบนี้นะครับด้านข้างตรงนี้ครับโตโยต้าชัดเจนเห็นไหมโลโก้โตโยต้าชัดเจนนะครับตรงกระจก เปิดเข้ามาด้านในครับเบ้ามือเปิดเห็นไหมมีมาให้แล้วนะครับเบ้ามือเปิดเป็นของสปอร์ตนะครับภายในโทนสีดำแดงครับคุณลูกค้านะครับคอนโซลด้านหน้าเนี่ยจะได้เป็นในเรื่องของพลาสติก นะฮะผิวเนียนผิวเรียบนะครับทำความสะอาดง่ายนะฮะมีกล้องบันทึกด้านหน้าให้ด้วยนะครับกล้องแท้จากโตโยต้านะครับฝ้าเพดานสวยสะอาดสะอ้านครับเบาะดำแดงครับไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วนะฮะมีพรม 3D ให้รอบคันหน้าจอ touchscreen แอร์ออโต้ครับนะฮะมีที่วางแก้วให้ครับคุณลูกค้าเกียร์ออโต้ครับมีในเรื่องของ manual mode ครับบวกลบนะฮะกล่อง cool box มีให้ครบนะครับคู่มือสำเนารถอยู่ครบแน่นอนครับสำหรับคันนี้นะครับแกะดูโครงสร้างครับเห็นไหมเม็ดองเม็ดอาร์คครับเรียงสวยอยู่ครบไม่มีชำรุดนะฮะไม่เคยชนแน่นอนนะครับอย่างที่แจ้งไว้ถ้าตรวจพบเจอว่าชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับเรารับซื้อคืนจำนวนนะครับหัวน็อตไม่มีรอยขัน ไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขนะครับนะฮะด้านหลังนะฮะก็จะเป็นในเรื่องของโลโก้โตโยต้าอีกเช่นเคยครับแบบชัดเจนแบบนี้ ภายในครับหัวเข่าไม่มีชนครับนะฮะและในเรื่องของพรม 3D รอบคันแบบนี้ สวยมากไมล์40,000 โลครับคุณลูกค้าในราคา 939,000 นะครับเห็นไหมฮะเม็ดองเม็ดอาร์คเรียงสวยอยู่ครบแบบนี้นะครับไม่ต้องห่วงครับซื้อรถมือสองทั้งทีซื้อกับคนที่ดูรถเป็นครับคุณลูกค้าใช้งานรถได้อีกเป็น 10 ปีเบาะแน่นเลยเต่งๆตึงๆครับนะล้อแม็กด้านหลังครับคุณลูกค้าไม่มีรอยปีนฟุตบาทมาตะเข็บต่างๆนะฮะพวกกิ๊บต่างๆ ไม่มีรอยถอด บนหลังคาครับตัวรับสัญญาณได้เป็นครีบฉลาม shark fin ฮะมาพร้อมกับสปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้ครบ ที่ปัดน้ำฝนมีมาให้นะฮะแล้วก็กระจกด้านหลังฮะโลโก้โตโยต้าชัดเจนครับไฟท้าย Full LED แบบ Light Guiding ครับโลโก้ Fortuner ชัดเจนครับโลโก้ 2.8 โลโก้ TRD มีคิ้วต่างๆ ให้มียางอะไหล่ให้ในด้านท้าย ทะเบียน 3964 ครับ กล้องหลังมีให้ครบนะครับ เปิดฝาท้ายด้วยไฟฟ้าแบบนี้ครับ ลูกค้าได้คันนี้ไปในราคา 939,000 เลขไมล์40,000 เท่านั้นนะครับ คุณลูกค้าครับ รถสวยพร้อมใช้งานนะฮะ นี่เบาะสวยนะครับ ภายในสวย ฝ้าเพดานสะอาดสะอ้านนะครับ และที่สำคัญครับคุณลูกค้านะครับ หัวน็อตทุกจุดครับ ไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับแบบนี้ โช้คขึ้นสุดลงสุดครับ คุณลูกค้าครับ ได้รถมือสองมาใช้นะฮะ คันนี้ตอบโจทย์สุดเลยนะครับ เปิดไฟฟ้านะครับ เบาะสามารถพับออกด้านข้างได้นะครับ ปิดไฟฟ้าแบบนี้นะฮะ ไฟท้าย Full L นะครับ Full L แบบนี้ นะครับ และที่สำคัญครับ จุดเชื่อมต่อด้านหลังครับ แนบชิดนะฮะ มีริ้วรอยตรงนี้เดี๋ยวขัดออกให้นะ นิดเดียวนะครับ นิดเดียวครับนะครับ สวยมากนะฮะกระจกนี่ตรงหูมุมอับนะครับ ไม่มีริ้วรอยนะครับผมกระจกเดิมทุกบานนะฮะและที่สำคัญโครงสร้างเดิม ช่องไฟต่างๆ ไม่มีชนแน่นอนครับแกะให้ดูครับเม็ดองเม็ดอาร์คเรียงสวยอยู่ครบเลยนะครับ นี่ โอ้โห สวยจริงนะครับคุณลูกค้าครับคุณลูกค้าได้ราคา 939,000 เนี่ยหายจากป้ายแดงไปประมาณ 800,000 900,000 นะครับแผงกั้นรถกระจกเป็นออโต้ทั้ง 4 บานครับ มีเซ็นทรัลล็อกปุ่มล็อกกระจกเบาะคู่หน้าเป็นเบาะไฟฟ้า มี push start ครับแป้นเบรกคุณลูกค้าดูนะฮะโอ้โหแทบจะไม่ผ่านการใช้งานเลขไมล์40,000 กิโลครับนะครับไม่มีจกตา 44,000 กิโลเท่านั้นนะฮะแล้วก็เป็น push start มาให้แล้วนะครับเหยียบเบรกสตาร์ทได้เลย นะฮะสตาร์ททีเดียวติด สตาร์ททีเดียวติดครับลำโพง JBL นะครับลำโพง JBL มาให้นะครับ หน้าจอนะครับ touch screen เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายในพวงมาลัยได้นะครับ มีปุ่มบอกฟังก์ชันต่างๆครับ cruise control แบบก้านนะครับ เห็นไหมที่วางแก้ว 2 ช่องแบบนี้ครับ Air Auto นะครับ และหน้าจอ MID คุณดู คุณลูกค้าครับ เลขไมล์44,000 นะครับ นี่คือสภาพเบาะที่เพชรยนต์ตั้งขายนะครับ รถสวยมาก เอาไปตั้งขายได้แล้วนะฮะสำหรับคันนี้นะครับ ใครที่สนใจนะครับ อยากได้รถคันนี้ไปใช้งานรีบติดต่อเลยนะครับ ติดต่อมาครับหยิบมือถือขึ้นมาครับ กดเบอร์ 0825713369 รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ติดต่อผมนะครับ รับรองว่าคุณลูกค้าไม่ผิดหวังสนใจรีบทักหาผมนะฮะเดี๋ยวเราไปดูฝากระโปรงหน้ากัน เปิดเข้ามาดูขุมกำลังใต้ฝากระโปรงหน้าครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.8 นะฮะประมาณ 177 แรงม้าครับ ใครที่มองหาอยู่นะฮะเข้ามาจัดได้นะครับ ตัวนี้ไมล์40,000ครับ หลุดจองครับคุณลูกค้านะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้แน่นอนครับ แล้วก็เดี๋ยวเช็ค CCA แบตเตอรี่ให้ ดูในเครื่องยนต์ก่อนฮะสภาพสวยมากครับ ไม่มีรอยน้ำมันเครื่องรั่วไหลครับ เสียงเดินเบานะครับ ไม่มีสนิมขึ้นแน่นอนสังเกตดูเห็นไหมหัวน็อตทุกจุดครับนะฮะ ไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะฮะนี่คือสภาพเดิมๆครับน้ำมันเครื่องไม่มีรั่วไหลไม่มีสนิมขึ้นรถไม่เคยจมน้ำผมเช็คให้แล้วนะ พวกนี้ครับแผ่นเพจตรงกับสำเนาเล่มทุกจุดนะครับตรงกับสำเนาเล่มทุกจุด สภาพดีนะครับ สวยพร้อมใช้ อยากได้คันนี้ไปใช้งานครับรีบติดต่อหาผมนะฮะนี่คือเครื่องยนต์เดิมๆนะครับ มาดูจุดเชื่อมต่อฝากระโปรงหน้าครับ หัวน็อตนะฮะไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขนะครับ ไฟหน้าเติมโรงงานครับไทยโกอิโตะครับโลโก้ชัดเจนแบบนี้นะฮะ แล้วก็นี่เห็นไหมครับ แบตเตอรี่เดี๋ยวเช็ค CCA ให้ถ้าไม่ถึงนะฮะเปลี่ยนลูกใหม่ให้แต่ถ้าถึงรับประกันให้ 3 เดือนนะครับคุณลูกค้านะครับได้รถไปใช้งานในสภาพดีๆนะครับ ไม่ต้องห่วงครับคุณลูกค้าเพชรยนต์รถชัดเจนอยู่แล้วเห็นไหมฮะหัวน็อตทุกจุดนะครับตีตาโตโยต้าชัดเจนครับเหลี่ยมสันฝากระโปรงหน้าไม่มีบุบนี่หลุดจองมานะครับ คุณลูกค้าครับ ใครสนใจนะครับ รีบติดต่อหาผมหยิบมือถือขึ้นมาครับ กดเบอร์ 0825713369 จองก่อนได้ก่อนครับ ผมรีวิวแบบ real ๆนะฮะใครที่ติดตามผมอยู่แล้วจะรู้ว่าผมแจ้งตามความเป็นจริงนะ ถ้าเจอตำหนิตรงไหนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผมนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูกันทุกวัน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ